คดีนี้ไปดูเต็มวงกับไม่เต็มเต็ง
ครับผมดาบตำรวจชาคริตสมพรหมทิพย์ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามทำหน้าที่งานชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรอำเภอพนมทวนก็เป็นเรื่องของคนบ้านะที่ถูกห้ามเล่นการพนันคนบ้าคนนี้เขาก็พยายามที่จะไปเล่นการพนันกับกลุ่มนี้หลายต่อหลายครั้งซึ่งกลุ่มนี้ลักลอบเล่นการพนันคนบ้าคนนี้ก็รู้เขาก็บอกว่าอย่ามาเล่นคนบ้าเนี่ยเล่นการพนันไม่เป็นแทงก็ไม่รู้เรื่อง
วงพนันวงนี้กำลังเล่นกันอยู่เลยครับ นายคนนี้ซึ่งเป็นคนบ้าๆประจำหมู่บ้านก็เข้ามาครับ
พี่ขอเล่นหน่อยดิ
เฮ้ย ไม่ให้เล่น เล่นแล้วบ้าบ้าบอเล่นก็ไม่เป็นทางก็ไม่รู้เรื่องจะเข้ามายุ่งเลยไปไปไป
นะขอเล่นหน่อยนะจะเล่นนะ
เฮ้ย เฮ้ยเองเนี่ยบอกไม่รู้เรื่องไงบอกไม่เข้าใจอ่ะฮะเองอะทำอะไรไม่เป็นสักอย่างหนึ่งไม่ต้องมาเล่นออกไปเลย
นะอยากเล่นนะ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 
เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องเหรอฮะข้าบอกแล้วไงเองอะทำอะไรไม่เป็นสักอย่างหนึ่ง
ไม่จริงผมทำเป็นอยู่อย่างหนึ่ง
เออเองทำอะไรเป็นเองก็ไปทำมันนั้นแหละไป
ตกลงพี่ให้ผมทำใช่ไหม
เออเองไปทำเลยไป
เอออย่าไปยุ่งกับเขาจะทำอะไรก็ไปทำไปอืมแกอย่าไปยุ่งกับเขาเลยแล้วแกก็หายไปสักพักครับ
พี่ ไอ้ที่ผมทำเป็นอยู่อย่างหนึ่งผมทำแล้วนะ
เองทำอะไรมาวะ
เรียกตำรวจมาจับพี่ไง
เออดี ตำรวจ
ที่ว่าเป็นอย่างเดียวเนี่ยก็คือเรียกตำรวจมาจับแกไง
ผมเก่งมาก
เออเก่งมากครับทำเป็นแบบนี้ก็ดีนะดีกับตำรวจและสังคมแต่ไม่ดีกับตัวเองนะ <laughs> เพราะเดี๋ยวว่าพวกมันออกมานี่แกจะโดนครบวงเชียวละ
นำตำรวจมาประมาณสิบกว่านายจับการพนันได้ประมาณเกือบยี่สิบคนก็ถือว่าเป็นความดีนะเพราะว่าเราเรามองข้ามคนบ้าว่าที่เขาไม่มีความสามารถแต่ปรากฏคนบ้าอะไรนี้สามารถพาตำรวจมาจับได้
ถ้าผมเป็นน้องชาย ผมก็จะโกยเถอะโยม
ขอขอบคุณดาบตำรวจชาคริตสมพรหมทิพย์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามทำหน้าที่งานชุมชนสัมพันธ์สพอพนมทวนเจ้าของเรื่องคนบ้าหักหลัง